สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวลาหู่ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2564 วันนี้นะครับ ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ วันนี้มีข่าวการปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่ครับ ในพื้นที่รัฐกะฉิ่น ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง และในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันหลายที่หลายทางครับพี่น้องครับ นะครับ ก็เรามาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้มีการปะทะสู้รบกันอีกนะครับ ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นครับ วันนี้นะครับ กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA และกองทัพพม่านะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอีก ทำให้การสู้รบในพื้นที่รัฐกะฉิ่นมีความทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ วันนี้มีรายงานข่าวจากพื้นที่รัฐกะฉิ่น กองพลที่ 6 ครับ วันนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาตอนเช้านะครับ เวลา 6 นาฬิกา กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA ภายใต้กองพลที่ 6 นะครับ ก็ได้นำกำลังพลประมาณ 150 นายครับ เข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของกองพลที่ 6 นะครับ มีการปะทะสู้รบกันประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับ ทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปถึง 6 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 2 รายนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด เนื่องจากกองทัพพม่านะครับ พยายามที่จะเข้ามาตั้งฐานทัพในพื้นที่กองพลที่ 6 รัฐกะฉิ่นนะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA นั้นไม่ยอมนะครับ ก็ได้จัดกำลังพล 150 นายนะครับ เข้าถล่มที่ฐานทัพกองทัพพม่าที่จะมาตั้งใหม่นะครับ ก็ทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตไป 6 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 2 รายครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกองพลที่ 6 รัฐกะฉิ่นครับ ครับนะครับ ก็เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ครับ วันนี้นะครับ มีการปะทะสู้รบกันอีกนะครับ ระหว่างกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพพม่านะครับ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 17 ตุลาคม ตั้งแต่เวลาเช้าตรู่นะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ เข้าโจมตีกองทัพพม่านะครับ ที่หมู่บ้านอังกาลอในเมืองคอคาเล็กนะครับ การปะทะสู้รบกันเช้าของวันนี้นะครับ ปะทะสู้รบกันอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไป 8 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีก 3 รายครับ นี่ก็เป็นการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับ ก็สองกองพันด้วยกันนะครับ หลังจากที่มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ในเมืองคอคาเล็กนะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ ก็บอกว่า เนื่องจากกองทัพพม่านะครับ พยายามเสริมกำลังเข้ามารุกรานพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นั้นไม่ยอมนะครับ ได้เสริมกองกำลังออกไปโจมตีกองทัพพม่านะครับ ที่รุกรานเข้ามายังพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ในเมืองคอคาเล็กนะครับ การปะทะสู้รบกันถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปหลายรายนะครับ วันนี้นะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กล่าวว่านะครับ ถ้ากองทัพพม่ายังไม่ยอมหยุดนะครับ มีการเสริมกำลังเข้ามารุกรานในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ ก็จะมีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ลงนามหยุดยิง NCA นะครับ กับกองทัพพม่าและรัฐบาลทหารพม่า สมัยรัฐบาลของนางซูจีนะครับ ก็ได้ใจความกันว่า ถ้ากองทัพพม่านะครับ จะเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ ต้องมีการทำหนังสือนะครับ มาถึงทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงได้นะครับ ที่ผ่านมากองทัพพม่าไม่เคยทำตามแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ พยายามจะเสริมกำลังเข้ามารุกรานพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ระยะเวลา 6 ปีของการหยุดยิง NCA กับกองทัพพม่านะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันบ่อยครั้งนะครับ ระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำไมกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ ถึงจัดกองกำลังออกไปโจมตีทหารพม่า ที่พยายามเข้ามารุกรานพื้นที่ของเขานะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็มีการโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับ ในพื้นที่เมืองเมียงลงนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ก็ได้โจมตีขบวนรถทหารพม่าด้วยทุ่นระเบิดนะครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2564 ขบวนรถทหารพม่าและสมาชิกพรรค USDP นะครับ ที่เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองเมียงลง ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ได้ไปหลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่าและสมาชิกพรรค USDP นะครับ ที่เสริมกำลังขบวนรถมุ่งหน้ามาอย่างเมืองเมียงลงนะครับ การไปโจมตีขบวนรถของทหารพม่านะครับ ครั้งนี้นะครับ เนื่องจากทหารพม่าพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในเขตปกครองเมืองเมียงลงนะครับ สาขาคิมมูในเมืองมียูนะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างกองกำลัง PDF นะครับ ได้ร่วมกับกองกำลัง TCR นะครับ ก็สองกลุ่มด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ขบวนรถทหารพม่าและสมาชิกพรรค USDP นะครับ ก็ซึ่งเป็นพรรคทหารพม่านะครับ ก็เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองเมียงลงนะครับ พอทางกองกำลัง PDF และกองกำลัง TCR ได้ทราบข่าวจากสายข่าวนะครับ ก็ได้จัดกองกำลังออกไปสองหน่วยนะครับ หน่วยหนึ่งก็ไปหลักวางกับดักระเบิดเอาไว้สามที่ด้วยกันนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่าข้างทางนะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ขบวนรถของทหารพม่ามาถึงนะครับ ทางกองกำลัง PDF และ TCR นะครับ ก็ไล่ไปกดระเบิดสามลูกนะครับ ที่วางไว้ ก็ทำให้รถของทหารพม่าได้รับความเสียหายไปสองคันนะครับ มาด้วยกันห้าคันครับพี่น้องครับ การโจมตีขบวนรถทหารพม่าครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ทหารพม่านะครับได้เสียชีวิตไปคาที่ 10 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายนะครับ สมาชิกของพรรค USDP นะครับ ได้รับบาดเจ็บไปเจ็ดรายครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับ เนื่องจากทางกองกำลังป้องกันประชาชน PDF และ TCR นะครับ ก็ได้ทราบข่าวว่าจะมีขบวนรถของทหารพม่านะครับ ที่จะเข้ามาอย่างเมืองเมียงลงนะครับ ก็ทำให้ทางกลุ่ม PDF และ TCR นะครับ ก็ได้ไปหลักซุ่มโจมตีและวางทุ่นระเบิดนะครับ ก็ทำให้ขบวนรถของทหารพม่าได้รับความเสียหายไปนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายไม่ยอมนะครับ แม้จะเสริมกำลังขบวนรถเข้าพื้นที่เมืองเมียงลงไม่ได้นะครับ ก็เอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ เข้ามาทิ้งระเบิด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ในพื้นที่เมืองเมียงดงนะครับ ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายไปหนึ่งหลังนะครับ การโจมตีด้วยระเบิดนะครับ ด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ ของกองทัพพม่านะครับ ในพื้นที่เมืองเมียงดงนะครับ ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายไปนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองเมียงดงนะครับ ระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลัง PDF และ CTR นะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดหลายชั่วโมงนะครับ ในพื้นที่เมืองเมียงดงครับ นะครับ ก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มน้องๆ นักศึกษานักเรียนพี่น้องชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายและในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์นะครับ ก็เป็นสองรัฐด้วยกันนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ประมาณ 100 คนนะครับ ก็พากันออกมาเดินตามท้องถนนนะครับ และพร้อมถือป้ายนะครับ ประท้วงขับไล่กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่าย ให้คืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนในเร็ววันนี้นะครับ นี่ก็พี่น้องประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ วันนี้นะครับก็พี่น้องประชาชนนะครับ ต่างก็พากันออกมาเรียกร้องให้ทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ไล่คืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนในเขตภูมิภาคสกายนะครับ ก็ไม่หวั่นไหวและไม่กลัวกองทัพพม่าและตำรวจพม่าแต่อย่างไรนะครับ แม้ก่อนหน้านี้จะมีการออกมาปราบปรามและจับกุมพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ทุกรัฐนะครับ ในพื้นที่รัฐต่างๆ และในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่พี่น้องประชาชนก็ยังไม่ท้อถอยนะครับ วันนี้ก็สู้กันต่อไปนะครับ และพี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์นะครับ ก็มีการออกมาชุมนุมขับไล่กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายเช่นกันนะครับ ก็พี่น้องประชาชนก็ออกมาถือป้ายนะครับด้วยข้อความเป็นภาษาพม่านะครับ ที่ในพื้นที่รัฐมัณฑะเลย์นะครับ ก็ขับไล่ทหารพม่าและกบฏมินอ่องหล่าย ให้คืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ และให้มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวบ้านและกลุ่มน้องๆ นักศึกษาและนักเรียนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์นะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนและ กลุ่มน้องๆนะครับ นักศึกษานักเรียนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์นะครับ เมืองหลวงแห่งที่ 2 ของพม่านะครับ ก็มีการออกมาชุมนุมขับไล่กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ